เอ็มมีหมวกได้ไงวะเนี่ย โอ้โห
แต่ว่าการไม่ไม่ไหน มันไม่เล่นเหรอวะ
มันไม่เปิด เปิดแค่นี้ กูอยากจะเอารถกูมาจริงเลย
หมดต้นต้นลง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  เห็นจุดสีดำเปล่า ไอ้ปากกาสีดำไปไหนวะเนี่ยเห็นจุดสีดำป่ะ สีดำเนี่ย ตาดำอ่ะตาดำไหน บ้าจุดสีดำอ่ะ สวยเนี่ย จุดสีดำ ไปเข้าจุดสีดำเร็วเร็วเร็ว
สัตว์เอ้ยไม่น่าเลยมึงเฮ้ยอยู่เฉย เออ บอกให้เร็วๆมึงช้า
ไปละไปละ
ฝนตกแล้วโดนฝนไม่ได้ เฮ้ยกลัวฝนกันเปล่ากลัวฝนเปล่า
อยู่ใต้ฟ้าเมียกลัวทำไมฝน
เออ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวได้ไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวได้ไป ได้ไปแน่ได้ไปแน่ แหม่สนใจก็เนี่ยได้ไปแน่
บอกไม่เชื่อบอกไม่อยู่ข้างหน้าแล้วไม่อยู่หลังนี่ก็กินเยอะ
โอ้มึงอ่ะ เปียกแล้วไอ้เหี้ย โดนเหล้าโจมตี โดนเหล้าทำร้ายมาเยอะไอ้เหี้ย ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
ไหนประทับใจคนไหนจัดสักอีกที
เดี๋ยวมันตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเลยสายกูดีกว่า
<laughs> เนี่ยหน้าเข้มๆนะหน้าเข้มๆนะ
เอาไหนจบยี่สิบปฏิบัติ ดัง
สองสามเฮ้ยเวลาโยนลูกบอลโยนลูกสูงนะ
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ไง
ครับ
เอ็ม อ่า
น้องหน้าหน้ายังใสอยู่เลยอ่ะ
เอ้ยน้องเขาป่าเองนิด
น้องทอมเหรอโอ้นี่ไม่รู้เลยนึกว่าเป็นผู้ชายเนี่ย
ไอ้ยะ น้องบอกไม่เล่นกระถางนี้มันไม่แรง
เฮ้ยนี่ไม่นี่ไม่โดนตัวนะนี่ไม่โดนตัว
กูว่าเดี๋ยวมึงออกไปมึงเจอกูแน่
โน้ตโยนให้น้องหน่อยดิ
เฮ้ยไอเสื้อรับนะเอาเสื้อรับนะ
โยนไปโยนมา
เสื้อรับนะ
เออกติกากติกาเดี๋ยวก่อน
ใครไม่แตกเลยแม่งไม่โดนทำโทษนะเอาง่ายๆ
เดี๋ยวไม่เอา เออ
ใครไม่แตกเลยแม่งไม่โดนทำโทษ
ใครไม่แตกไม่เอ้ยใครไม่แตกใช่ป่ะ ไม่โดนน้ำโทษใครทำแตกคนนั้นโดนเอ้ยแถวนั้นโดน
เอายัง
ถ้าแตกให้กินน้ำไม่เหนื่อย
เอานะ
เอายัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเอา
สอง ไป
เร็ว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 
โยนโยนโยนใส่โยน
อ้าวไปแล้ว เฮ้ยยกสูงเลย
เก่ง ป้ายชื่อมันหายไปไหนวะ อ๋อ
พี่แต่เก็บตังค์เพื่อนเขาไม่รู้ว่าเบิกได้ป่ะถ้าเบิกได้เขาเบิกให้เก็บตังค์เพื่อนร้อย
ไม่มีเหลือเลย
แล้วไหนไม่แตกนะ
เฮ้ยมันต้องเหลือครบกี่ลูกวะ
อ้าวแม่งสวยแล้ว สวยแล้วไอ้เหี้ยสวยแล้ว
แหมซื้อมาซื้อมาไหนกันเนี่ย
ฝนมันก็เออ มันก็ตกมันก็ดีกันนะ
แหม
อากาศเย็นหน่อย
อยากจะซูมไปดูสาวรู้ซูมไง ซูมไหนวะ